ยูไนเต็ดยิ่งใหญ่ที่สุดคือยุคของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันครับก่อนที่ท่านเซอร์จะ retire ไป และมีโค้ชหลายๆคนครับเดินทางเข้ามาและก็ต้องเดินทางออกไป จนในปัจจุบันครับเป็นรูเบน อาโมรินเข้ามาคุมทีมและผลงานล่าสุดรองแชมป์ยูโรปาลีกและพาทีมจบอันดับที่ 15 ของตารางพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นอันดับที่แย่ที่สุดในรอบหลายสิบปีผมทำให้ลุงนุต้องเข้ามากู้วิกฤตยูไนเต็ดอีกครั้งด้วยการเป็นบอร์ดบริหารเองครับผมซึ่งเราจะมาสนับสนุนรูเบน อโมรินในเรื่องการเสริมทัพการซื้อขายนักเตะให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องและมาดูกันครับผมว่าระบบ 3-4-2-1 ของรูเบน อโมรินจะพายูไนเต็ดกลับมายิ่งใหญ่ได้ไหมโดย 11 ตัวจริงที่เราจัดได้ดีที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับและเดี๋ยวเราจะมีการเสริมทัพหนักๆพร้อมกับการปล่อยนักเตะที่ไม่ได้ใช้งานและไม่เข้าระบบออกไปอีกเยอะด้วยกับงบประมาณในปีแรกถึง 242 ล้าน และดีลแรกที่เข้ามาก่อนเลยครับคือมัตติอุสคุนยาอีกดีลหนึ่งที่กำลังมีข่าวตอนนี้คือเอ็มเบโมของเบนฟอร์ดที่จะเข้ามายืนเป็นริมเส้นฝั่งขวาแทนเดียโก้ดาโลกับอายุตอนนี้ที่ 25 ปีและ overall 84 สงวนราคาอยู่ที่ 40 ล้านแต่ก่อนที่เราจะไปลุยดีลของเอ็มเบโมเรามาตั้งเป้าหมายของเราในการเป็นบอร์ดบริหารของยูไนเต็ดกันหน่อยดีกว่าเซอร์อยู่มา 26 ปีเขาได้พรีเมียร์ลีกถึง 13 สมัยเราเข้ามาเป็นบอร์ดบริหาร 10 ปีผมต้องการจากอาโมริน 5 สมัยครับผมส่วนบอลถ้วยในลีกอีก 2 รายการกับระยะเวลา 10 ปีขออีกสัก 4 สมัยและสุดท้ายครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ยุคเซอร์ได้เพียงแค่ 2 trophy โอ้ย <laughs> อย่าคิดหนักเลยว่า จะบอกว่า 10 ฤดูกาลอยากได้สัก 3 มันก็ดูยากไปแต่มันก็เป็นไปได้ครับดีลของเอ็มเบโมเราจบไปที่ 40 ล้านนะกับนักเตะวัย 25 ปีนี่คือ squad 11 ตัวจริงของยูไนเต็ดที่ผมรู้สึกยังเป็นจุดอ่อนก็คือกองหน้าตัวเป้ามิดฟิลด์ตัวกลางรวมถึงผู้รักษาประตูด้วยวิกเตอร์โอซิมเฮนกองหน้าในวัย 26 ปี overall 88 กับราคา 133 ล้านและเราเคยทำยูไนเต็ดไปรอบหนึ่งแล้วนะแต่ตอนนั้นผมทำแค่ 2 ซีซั่นครึ่งซึ่งมันเป็นเหมือน demo สำหรับโปรเจกต์ 10 ซีซั่นไทเรลมาลาเซียย้ายไปโบโลญญาในราคา 11 ล้านบายยินดีย้ายไปกาลาตาสลายกับราคา 7 ล้านมาแล้วครับกองหน้าคนใหม่ของทีมครับแล้วเป็นระดับท็อปของโลกเลยลาสมุทฮอยลุนย้ายทีมครับผมไปร่วมทัพไบรตันแอนด์โฮปอัลเบียนในราคา 28 ล้านตอนนี้ดิวกองกลางเราต้องมาแล้วว่ะกาเซเมโร่ในวัย 33 overall เหลือแค่ 79 เอเดอร์ซอนกองกลางในวัย 26 ปี overall 83 ของอตาลันตาตัวนี้มีข่าวกับแมนยูและก็สไตล์การเล่นน่าจะเข้ากับระบบที่เป็นกลางคู่ด้วยนะแอนโทนีย้ายไปร่วมทัพนิวคาสเซิลกับราคา 30 ล้าน ดีลนี้สงวนราคาอยู่ที่ 42 ล้านครับถือว่าไม่สูงมากกับนักเตะในวัยแค่ 26 ปีตอนนี้เหลือตำแหน่งเดียวที่เรายังไม่ได้เสริมคือผู้รักษาประตูที่งบประมาณเราไม่พอ จบฤดูกาลแรกของลุงนุกับฐานะบอร์ดบริหารแล้วครับ และยูไนเต็ดจบเป็นอันดับ 2 38 เกม เก็บได้ถึง 81 คะแนนครับ เท่ากับแชมป์อย่างแมนซิตี้ แค่ผลต่างประตูได้เสียแมนซิตี้ดีกว่า นี่แค่เสริมในตำแหน่งที่อาโมริมต้องการนะ ส่วนทีมที่ตกชั้นครับ เป็นเบรนท์ฟอร์ด เอเวอร์ตัน แล้วก็ลูตันทาวน์ FA ครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอล ชนะเชลซี 2-1 ส่วนเราตกรอบ 4 แพ้วัตฟอร์ด 1-0 คาราบาวครับแชมป์เป็นของเชลซี ชนะแมนยูของเราครับผม 1-2 นี่แค่เข้ามาเป็นบอร์ดปีแรกนะ ก็ได้ลุ้นแชมป์ถึง 2 รายการเลย ส่วน Champions League ปีนี้เราไม่ได้ไปเล่นนะ และแชมป์เป็นของเรอัลมาดริดชนะปารีส 0-2 ครับ ดาวซัลโวของลีกเป็นคายฮาวเวิร์ดที่ 27 ประตูจาก 38 เกมเท่ากับฮาแลนด์ ดาวซัลโวของทีมเราก็เป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่แหละที่ 28 ประตูจาก 46 เกม ส่วน top assist เป็นเจดอนซานโชครับที่ 9 แอสซิสต์จาก 42 เกม นี่คือ 1 ดิวที่ปล่อยออกไปได้ในปีที่แล้ว ฤดูกาลนี้เดี๋ยวโอนาน่าจะย้ายออกนะ และเดี๋ยวเราต้องไปดึงผู้รักษาประตูคนใหม่เข้ามา ซึ่งตอนนี้จุดอ่อนของทีมที่ดูน่ากังวลที่สุดคือริมเส้นฝั่งซ้ายอย่างดอกูที่อายุ 21 ปี overall แค่ 72 และแฮร์รี่แม็กไกวร์ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายของเขากับยูไนเต็ดด้วยนะ และเราอาจจะต้องหาเซนเตอร์ฮาล์ฟเข้ามาเพิ่มสักหนึ่งคนอันโตนิโอซิลวาในวัย 22 ปีกับ overall 81 อินอาซิโอในวัย 24 ปี overall 84 แต่งบประมาณปีนี้น้อยนะ แค่ 68 ล้านเอง อาร์เซนอลอยากได้มาคัส รัชฟอร์ด เขายื่นมาที่ 33.5 ผมรู้สึกว่า 40 ล้านก็ยังได้นะรูเบน ลองกดไปหน่อยสัก 40 อาร์เตต้าดิวเลยครับผม ถือว่าเป็นดิวที่ง่ายพอสมควรกับ 40 ล้านของมาคัส รัชฟอร์ดไปแล้วครับมาคัส รัชฟอร์ดย้ายไปร่วมทัพอาร์เซนอลกับราคา 40 ล้าน มาดิวผู้รักษาประตูต้องมาแล้วโจเอากาเซียในวัย 25 ปีกับ overall 84 ครับ และเขาก็เป็นประตูที่สถิติการเซฟใช้ได้เลยนะกับเอสปันยอน และปฏิกิริยาก็โอเคครับ ดิวนี้เราโดนไปถึง 50 ล้านเลยครับ ก็ถือว่าราคาเอาเรื่องอยู่ เฟเดริโก ดิมาโคในวัย 28 ปีกับ overall 86 ซึ่งเรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงครับผมยิ่งเรื่องการลุ้นแชมป์ดิวนี้สงวนราคาอยู่ที่ 60 ล้านสำหรับผมมันไม่แพงนะอายุ 28 ปีกำลังอยู่ในจุดที่ peak พอดี จบฤดูกาลที่ 2 ปีนี้เราหล่นไปอยู่อันดับ 4 38 เกมเก็บได้แค่ 75 คะแนนครับ และแชมป์เป็นของเชลซีที่ 83 คะแนน ส่วนทีมที่ตกชั้นปีนี้เป็นนอริช คริสตัลพาเลซและเวสต์บรอม FA ครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลครับผม ชนะเชฟฟิลด์เวนเดย์ 2-0 ส่วนเราตกรอบ 6 แพ้ลิเวอร์พูล 1-2 คาราบาวครับปีนี้แชมป์เป็นของอาร์เซนอลชนะลิเวอร์ 2-3 ส่วนเราตกรอบ quarter final แพ้อาร์เซนอล 1-2 ยูฟ่า Champions League แชมป์เป็นของบาเยิร์นมิวนิกชนะยูเวนตุส 1-2 ส่วนเรา รอบ 16 กูยังไม่เห็นแล้วเรียบร้อยครับ รอบ 16 ทีม แพ้อาร์เบไลซิก 1-2 ครับ สกอร์รวม 4-5 ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นซอนฮึงมินนะ ที่ 26 ประตูจาก 38 เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นโอซิมเฮนนี่แหละที่ 30 ประตูครับจาก 55 เกม top assist เป็นบูโน่เฟอร์นันเดสครับที่ 18 แอสซิสต์จาก 54 เกม เข้าฤดูกาลที่ 3 มี One of the World Best 2 คนครับของทีมเราคือบรูโน่เฟอร์นันเดสในวัย 32 และโอซิมเฮนในวัย 28 ปี แต่ตอนนี้เรายังไม่มีแชมป์ติดมือสักรายการ squad หลักของผม ผมว่าโอเคแล้วนะ ที่ดูจะอ่อนที่สุดก็มีเพียงแค่ 2 คนคือโยโรกับอามัดครับ และงบประมาณปีนี้มีแค่ 77 ล้าน และเดียโก้ลาโลเขาก็งงแงอยากจะย้ายทีมแล้วด้วย ไม่ง่ายเลยนะ การคุมยูไนเต็ดในยุคที่ตกต่ำอย่างเงี้ยโค้ชระดับท็อปกี่คนกี่คนที่เข้ามาก็ต้องออกไป ไปแล้วครับเดียโก้ดาโลอยู่กับทีมแล้วไม่มีความสุขครับ ช่วงหลังไม่มีโอกาสลงสนาม ดิวตัวแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ อันโตนิโอซิลวาในราคา 55 ล้าน จบฤดูกาลที่ 3 ปีนี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกว่า 38 เกมเก็บได้ 99 คะแนนครับผม ชนะ 31 เสมอ 6 แพ้แค่เกมเดียว 3 ทีมที่ตกชั้นครับเป็นเอเวอร์ตันลีดยูไนเต็ดแล้วก็อิปสวิชทาวน์ FA ครับ ปีนี้แชมป์เป็นของเชลซีนะ ชนะลิเวอร์พูล 1-3 ส่วนเราตกรอบ 5 แพ้แมนซิตี้ 0-2 คาราบาวครับแชมป์เป็นของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับชนะแอสตันวิลล่า 2-3 เราไปตั้งแต่รอบไหนอีกแล้ว รอบ 3 แพ้เอเวอร์ตัน 2-3 ครับผมทีมตกชั้น แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เป็นของอาร์เซนอลชนะเรอัลมาดริด2-1 ส่วนเราไม่ใช่รอบรอง กูไปรอบไหนอีกแล้ว เป็นรอบเพย์ออฟแล้วแพ้เซลติก 0-3 ครับ สกอร์รวม 1-3 แล้วรอบลีกจบอันดับที่ 15 8 เกมเก็บได้แค่ 11 คะแนน ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นโอซิมเฮนนะ 28 ประตูจาก 38 เกมครับผม ส่วน top assist ก็เป็นเอ็มเบียโมนะที่ 14 แอสซิสต์จาก 37 เกม clean sheet ก็เป็นจวากาเซียครับผม พัฒนาการของนักเตะแต่ละคนครับ มัตติอุสคุนย่าในวัย 29 ปี overall ขึ้นมาเป็น 86 เอ็มเบียโมในวัย 28 ปี overall ขึ้นมาเป็น 88 เอนเดอร์ซอนในวัย 28 ปี overall ขึ้นมาเป็น 85 แอนโตนิโอซิลวาครับเซนเตอร์ฮาฟในวัย 24 ปี overall ขึ้นมาเป็น 86 จอากาเซีย ผู้รักษาประตูในวัย 27 ปี overall ขึ้นมาเป็น 88 ตอนนี้ 11 ตัวจริงชุดนี้คือชุดที่ดีที่สุด มาฉลองแชมป์กันดีกว่า 3 ปีสามารถกลับมาเป็นแชมป์พรีเมียร์ได้ ถือว่าไม่นานเกินรอครับสำหรับการเข้ามาเทคโอเวอร์ของลุงนุ แล้วก็เป็น trophy แรกของรูเบนอโมริมเลยครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าสู่ฤดูกาลที่ 4 แล้ว ผ่านมา 3 ฤดูกาลเราเก็บมาได้แล้ว 1 trophy ครับ และเป็น trophy หลักอย่างพรีเมียร์ลีก ปีนี้เราก็ต้องมีการเสริมทัพครับ แล้วก็เริ่มมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆเข้ามาแล้วบรูโน่ เฟอร์นันเดสในวัย 33 ปี ตอนนี้ overall เหลือ 89 อีกหนึ่งตำแหน่งคือปีกขวาที่มีอามัดในวัย 25 ปีแต่ overall แค่ 81 ทำให้ปีนี้ครับการเสริมทัพของเราจะมีแค่ 2 ตำแหน่งคือมิดฟิลด์ตัวกลางและริมเส้นฝั่งขวา แต่ก็มีปัญหาเหมือนกัน คือเรามีเงินแค่ 94 ล้านทำให้ตอนนี้ผมมีแผนที่จะขายอูกาเต้ครับไปแล้วครับอูกาเต้ย้ายไปร่วมทัพบียาริวกับราคา 27 ล้านทำให้ตอนนี้เรามีเงินเพิ่มมาเป็น 119 ล้าน กับมัตติอุสเฟอร์นันเดสในวัย 24 ปี overall 84 และปีนี้เราจะมีฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์ด้วยนะ และเป็นเกมกับเชลซี เชลซีมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ ส่วนเรา 11 ตัวจริงก็เป็นประมาณนี้เลยครับผม แล้วเกมจบที่ 1-2 ของยูไนเต็ด เราได้ประตูจากแอนโตนิโอซิลวานาทีที่ 45 และประตูชัยจากโอซิมเฮนนาทีที่ 83 ครับ มัตติอุสเฟอร์นันเดสย้ายมาร่วมทัพยูไนเต็ดครับกับราคา 75 ล้าน เจอไปดีลเดียวเงินเราเหลือแค่ 54 ล้าน กับปีกขวาอย่างมินเทียในวัย 24 ปี overall 85 ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 53 ไม่ต้องห่วงครับถ้าเจรจามันโก่งกูหนักแน่ จบฤดูกาลที่ 4 ครับ และผลงานในลีกออกมาดี แชมป์พรีเมียร์ลีกกับ 95 คะแนนครับผมแพ้เพียงแค่ 1 เกม เฮ้ย หรือว่าจริงๆยูไนเต็ดมึงควรเสริมแค่นี้วะ ส่วนทีมที่ตกชั้น 3 ทีมครับ เป็นเลสเตอร์ซิตี้วูฟแล้วก็โคเวนทรี FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของบอร์นมัธชนะลิเวอร์พูล2-1 ส่วนเราไปตั้งแต่รอบ 3 แพ้เฮาซิตี้1-2 เฮ้ยหรือว่า FA มันใช้สำรองลงจริงๆวะ และสำรองเราแม่งแย่มากๆด้วย ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของยูไนเต็ดชนะแมนซิตี้1-0 และแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นของเลเวอร์คูเซนเสมอในเกม 1-1 กับบาร์ซ่าครับและชนะด้วยการดวลจุดโทษ ส่วนเราตกรอบไหนเป็นรอบ quarter final แพ้รองแชมป์อย่างบาร์เซโลนาครับ3-2 สกอร์รวม 4-3 ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนครับที่ 28 ประตูจาก 38 เกม top assist เป็นไบรอันเอมเบียโมครับผมที่ 14 แอสซิสต์จาก 38 เกม และปีนี้เอมเบโมขึ้นมาเป็น One of the World Best อีกหนึ่งคนแล้วนะ และดิมาโคก็ overall 90 ไปแล้วครับผม ปีนี้มาฉลองดับเบิลแชมป์กันมา ถือว่ามาในทิศทางที่ดีครับกับการเสริมทัพที่ถูกต้อง ปีนี้อโมริมได้งบแค่ 94 ล้านเอง กับบรูโน่ในวัย 34 ปีที่กำลังจะหมดสัญญาและก็มีอาการบาดเจ็บ และเมสันเมาส์อีกหนึ่งคนที่กำลังจะหมดสัญญาเช่นกัน และ squad ของเราตอนนี้สิ่งที่ต้องเสริมเลยครับ คือมิดฟิลด์ตัวกลาง และปีกขวาที่จะเข้ามาเบียดอามัดกลายเป็นปัญหาของยูไนเต็ดตอนนี้คือเรื่องเงินเรื่องเดียวเลยวะขนาดได้ดับเบิลแชมป์ในปีล่าสุดครับยังได้เงินมาเพียงแค่ 90 กว่าล้าน และนี่ครับคือกองกลางที่ผมสนใจทอมบิชอฟในวัย 24 ปี overall 85 เขาเหลือสัญญากับมาดริดแค่ 12 เดือน Market Value อยู่ที่ 71 ล้าน แต่สัญญาจะหมดแล้วอโมริมขอยื่นที่ 50 ล้านครับ แต่อันเช่บอกขอ 73.4 โอ้โห ขนาดสัญญาเหลือเพียงแค่ 12 เดือนนะ ให้ได้มากสุดคือ 60 ล้านครับขาดตัว เจอโค้ชระดับตำนานอย่างอันเช่เงี้ยแม่งเก๋าอยู่แล้ว แล้วเขาขอที่ 63.3 วิลดได้เกือบ 10 ล้านอาโมริมยังย้ำคำเดิมครับที่ 60 ล้าน ไม่ครับผมเขาต้องการที่ 62.5 ย้ำคำเดิมครับ อังเช่กอดอกแล้ว 61.2 มาเวกวนตีนแล้วครับอังเช่ก็ยังย้ำคำเดิมที่ 60 ล้าน อังเช่บอกขอสัก 300,000 ไม่ได้เหรอ โอ้โห 300,000 ยังเอา ไม่ให้ครับ ก็ยังย้ำที่ 60 ล้านเหมือนเดิม เขาโอ้โหไอสัตว์อ่ะกูให้ ลุงนุ๊กเปิดประตูเข้ามาแล้วบอก มึงให้ไปเหอะ100,000อะเสียเวลาชิบหาย ดิวนี้เป็นดิวที่น่ารำคาญที่สุดแล้วกับการต่อราคาของพวกมัน ไปแล้วครับเมสันเมาส์ย้ายไปจิโรนากับราคา 19 ล้าน ปีนี้มีคอมมูนิตี้ชิลด้วยนะ และ 11 ตัวจริงของบอร์นมัธครับผมกับระบบ 4-2-3-1 ส่วนของเรา 11 ตัวจริงก็เป็นประมาณนี้เลยครับ เกมจบที่ 2-1 ของบอร์นมัธเข้าสู่ช่วง 10 ชั่วโมงสุดท้ายครับบูโน่ก็ยังขายไม่ออก ราคาเขาสูงด้วยแหละ และอายุก็เยอะแล้วด้วย 1 ชั่วโมงสุดท้ายไปต่อสัญญาบูโน่กัน ผมต่อเพิ่มให้อีก 2 ปีเลย บวกค่าเหนื่อยอีก 250,000 แล้วดีลนี้จบง่ายๆเลยครับ ไม่แน่บูโน่อาจจะอยู่กับเราจน retire ก็ได้วะ จบฤดูกาลที่ 5 อย่างเป็นทางการครับ ปีนี้แชมป์พรีเมียร์ลีกยังเป็นของเรา 38 เกม เก็บได้ 92 คะแนนครับ ปีนี้แพ้ไปถึง 6 ส่วน 3 ทีมที่ตกชั้นครับเป็นเซาท์แฮมป์ตัน เอเวอร์ตัน แล้วก็นอริชซิตี้ และ FA ครับแชมป์เป็นของแมนยู ชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ดับเบิลแชมป์ ส่วนคาราบาวครับปีนี้ก็เป็นยูไนเต็ดครับผม กลับมาสู่ความยิ่งใหญ่ แล้วยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเข้าชิงกับมาดริดเฮ้ย เอาว่ะ เอาอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยคือถ้าชนะมาดริดเราจะเป็นแชมป์ทุก trophy ที่ลงเล่นอย่างเป็นทางการ และนี่คือ 11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับกับระบบ 4-3-3 แบบ holding ส่วนของเรา 11 ตัวจริงชุดนี้คือชุดที่ดีที่สุด เกมนี้จบที่โอ้โห ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นวิกตอร์โยเคเลสนะ ของลิเวอร์พูลที่ 27 ประตูจาก 38 เกม top assist ปีนี้ก็ยังเป็นเอมเบโมนะที่ 15 แอสซิสต์และปีนี้ครับคือปีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครองอังกฤษครับผมกับทุก trophy ในประเทศ และก็ถือว่าเป็นการสถาปนาทีมขึ้นมาสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งนะ แล้วก็เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกถึง 3 สมัยติด ผ่านมา 5 ฤดูกาลเข้าฤดูกาลที่ 6 เราสามารถคว้า trophy มาครองได้อย่างมากมาย แต่ตอนเนี้ยนักเตะเริ่มเข้าสู่เลข 3 กันเกือบหมดแล้วครับ อย่างวิกตอร์โอซิมเฮนตอนนี้อายุ 31 คุนย่าก็อายุ 31 เอมเบโมอายุ 30 เอนเดอร์ซอนอายุ 30 บูโน่ เฟอร์นันเดสอายุ 35 ดีมาโคอายุ 32 มาร์ติเนสก็อายุ 32 มาไทเดลิกอายุ 30 และปีเนี้ยเราได้งบประมาณมาถึง 121 ล้าน และที่ผมคิดไว้คือจะเสริมริมเส้นฝั่งซ้ายครับ และถ้ามีเงินมากพอก็อาจจะเสริมปีกขวามาอีกสักหนึ่งคนครับ เพราะผมเพิ่งสังเกตว่าทีมเรามีปีกขวาแค่คนเดียว และนี่ครับคือริมเส้นฝั่งซ้ายที่ผมจะเอาเข้ามา เจเดน เดม ในวัย 22 ปีกับ overall 84 ดีลนี้โดนไป 90 ล้านครับกับริมเส้นฝั่งซ้ายที่อายุแค่ 22 ปีบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับย้ายทีมในวัย 36 ปีกับราคา 70 ล้าน ปีนี้เรามีคอมมูกับแมนซิตี้ด้วยนะ และผมต้องการถ้วยนี้เพื่อเปิดฤดูกาลสวยๆ ซิตี้เข้ามากับระบบ 4-2-3-1 ส่วนของเราตอนนี้ก็มีเปลี่ยนแค่1ตำแหน่งนะ คือบิชอปขึ้นมาเป็นตัวจริงครับ ไปจบที่ 0-0 แล้วแพ้จุดโทษ มัตติอุสเฟอร์นันเดสกับอามัดครับยิงจุดโทษไม่เข้า และการขายบูโน่ออกไปทำให้เรามีเงินถึง 124 ล้าน และจุดอ่อนของทีมสำหรับผมตอนเนี้ยมันคือปีกขวา ซึ่งเราพูดมาหลายปีแล้ว สุดท้ายไม่ได้เสริมสักที ปีนี้นี่แหละเราต้องหาคนเข้ามาให้ได้ มาแล้วครับริมเส้นฝั่งขวาคนใหม่กับราคา 110 ล้าน ผมต้องยอมทุ่มว่ะเพราะระบบของเรามันไม่มีแบ็คมาช่วยปีก มันทำให้ริมเส้นทั้งสองข้างอ่ะมันต้องเป็นตัวที่สามารถเล่นคนเดียวได้เว้ย และตอนนี้ trophy เดียวที่รูเบน อโมริมยังไม่ได้ครับ คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ปีนี้ผลงานดูแย่นะ แต่ก็ยังจบที่แชมป์พรีเมียร์ลีกครับ 75 คะแนนจาก 38 เกม แพ้ไปถึง 7 ส่วนทีมที่ตกชั้นเป็นวูฟลีดแล้วก็ซันเดอร์แลนด์ FA ครับปีนี้แชมป์เป็นของคริสตัลพาเลซครับชนะนิวคาสเซิล2-1 ส่วนเราไปตั้งแต่รอบไหนอ่ะเฮ้ยอย่าบอกมึงไปตั้งแต่รอบต้นๆเลยเหรอ เฮ้ย นี่รอบ 3 แล้วนะ นี่ไง แพ้ <laughs> เร็กแฮม 3-1 ครับผม ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของยูไนเต็ดครับ ชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 2-1 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้แชมป์เป็นของบียาริวชนะแมนซิตี้ 1-0 เราตกรอบไหนเป็น quarter final ครับ แล้วแพ้แมนซิตี้ 2-1 ส่วนดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นโอซิมเฮนนะที่ 25 ประตูเท่ากับฮาแลนด์ครับ แต่ลงสนามน้อยกว่า 1 เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นโอซิมเฮนนี่แหละที่ 35 ประตูจาก 57 เกม ส่วน top assist เป็นเอมเบโมนะที่ 11 แอสซิสต์จาก 58 เกม ปีนี้ก็ยังได้ฉลองกันอยู่นะ แต่แชมป์ที่เราคาดหวังจริงๆ คือยูฟ่าครับ เราไม่ได้ เสียดายเหมือนกันครับ แต่ก็ยังดีครับที่คว้าพรีเมียร์ลีกได้มา 4 ปีติด ปีนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนถ่ายนักเตะในตำแหน่งเกมรับกัน มี 2 ตำแหน่งครับที่อายุเกิน 30 แล้ว คือมาไทเดลิกกับลิซันโดมาติเนส แต่ผมจะเสริมเซนเตอร์ฮาล์ฟแค่ 1 คนครับ เพราะ 2 คนนี้ผมว่ายังใช้งานได้อีกสักปี 2 ปี อีกตำแหน่งที่เราจะหาอาจจะต้องเล็งมาที่มิดฟิลด์ตัวรุกฝั่งซ้ายครับผม แต่งบประมาณปีนี้เราได้มาแค่ 74 ล้าน เดี๋ยวนะ แชมป์พรีเมียร์บวกแชมป์คาราบาวได้ไม่ถึง100 ล้าน เวเลนตันเซนเตอร์ฮาฟในวัย 21 ปี overall 83 กับราคา 56 ล้าน พอลแม็กคอยในวัย 25 ปี overall 84 กับราคา 52 ล้าน เฮนรี่ฮอลในวัย 25 ปี overall 85 ราคาสูงถึง 62 ล้าน แค่ดิวเดียวอ่ะ ก็พาทีมกูหมดตัวแล้ว ดิวแรกไปแล้วครับ มาร์คลาวีย้ายไปร่วมทัพคริสตัลพาเลซในราคา 13 ล้าน ปีนี้เรามีคอมมูกับคริสตัลพาเลซด้วยนะ และ 3 ปีที่ได้เข้าเล่นคอมมู เราได้แชมป์แค่ครั้งเดียว แต่นี่ครับจะเป็นแชมป์สมัยที่ 2 ของเรากับคอมมูนิตี้ชิลแล้วจบที่ 1-2 เราโดนนำไปก่อนนะนาทีที่ 5 ก่อนที่จะตีเสมอจากเอมเบโมนาทีที่ 16 ครับ แล้วก็ประตูชัยนาทีที่ 46 จากโอซิมเฮนดิวนี้เราจบที่ฮอลครับผมเซนเตอร์ฮาร์ฟของโวฟบวกที่อายุ 25 ปีเข้าไปแล้วครับ แต่ดูจะมีอนาคตที่สุด จบฤดูกาลที่ 7 ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับผมปีนี้เก็บได้ 80 คะแนนจาก 38 เกม ตกชั้นปีนี้เป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็เอเวอร์ตันนะ ส่วน FA ครับปีนี้ครับแชมป์เป็นของอาร์เซนอลชนะลิเวอร์พูล2-1 ส่วนเราไปตั้งแต่รอบ 3 ครับ แพ้บริสตอลซิตี้2-1 FA ไม่ได้มาหลายปีแล้วนะ และคาราบาวครับปีนี้แชมป์เป็นของคริสตัลพาเลซชนะอาร์เซนอล3-1 ยูฟาแชมเปี้ยนลีกปีนี้แชมป์เป็นของบาร์เซโลนานะชนะดอร์ทมุนด์3-1 ส่วนเราไปโอ้โห อย่าบอกนะมึงตกตั้งแต่รอบแรก ๆ เลยเหรอ ตกรอบเพย์ออฟแพ้อันเดอร์เลท2-0 ครับ สกอร์รวม 2-4 ยูฟ่ามันยากมากเลยเหรอวะ ส่วนดาวซัลโวของลีกครับ เป็นเอลิงเบลฮาแลนด์ที่ 29 ประตูจาก 37 เกม top assist เป็นมอร์แกนโรเจอร์ครับผม และ top clean sheet ครับเป็นดอนนารูมาของเวสต์แฮม ปีนี้ได้แห่แค่แชมป์เดียวครับ คือพรีเมียร์ลีกและเป็น 5 ปีติดแล้วด้วย ปีนี้งบประมาณมีแค่ 72 ล้าน และก็มีนักเตะที่จะถูกปล่อยออกเยอะมาก อย่างมัตทิอุสเฟอร์นันเดสในวัย 27 ปี เขางอแงอยากย้ายทีมครับ และสัญญาของเขาก็เหลือกับเราปีนี้ปีสุดท้าย อีกหนึ่งคนคือเดมาโคในวัย 34 ปี ตอนนี้ overall เหลือแค่ 84 และการเสริมทัพปีนี้เราต้องเสริมกองกลางกับมิดฟิลด์ตัวรุกดิวแรกไปแล้วครับแบ็กซ้ายตัวเก๋าเดมาโคย้ายไปร่วมทัพบอร์นมัธผมไปเจอมิดฟิลด์ตัวกลางมาหนึ่งคนครับที่โคตรจะน่าสนใจเปโดแมนเดสในวัย 21 ปี overall 85 ตัวนี้ free agent และมูลค่าของเขาอยู่ที่ 117 ล้านเลยอะ่ะ เขามาตรวจร่างกายเลยไอ้หนู เป็นนักเตะ free agent อายุแค่ 21 ปีที่อนาคตดูสดใสแน่ ดีลต่อไปคือมิดฟิลด์ตัวรุกนะ ที่มีนักเตะ 2 คนที่น่าสนใจครับ เจอร์แมนเปเรล่าในวัย 26 ปี overall 85 อัลเบิร์ตบาเตสในวัย 24 ปี overall 84 คอมมูปีนี้เราจะดวลกับอาร์เซนอลนะ และอาร์เซนอลมาในระบบ 4-3-3 แบบ holding ส่วนเราครับระบบเดิมกับนักเตะตัวใหม่หลายตำแหน่งอยู่ เกมนี้จบที่ 0-5 ของยูไนเต็ด มาติอุสเฟอร์นันเดสย้ายทีมเป็นที่เรียบร้อยครับผม และเป็นเวสต์แฮมที่ได้ตัวเขาไปในราคา 75 ล้าน และตอนนี้เรามีเงินถึง 192 ล้าน กับตำแหน่งเดียวที่ผมต้องการตอนนี้คือมิดฟิลด์ตัวรุก และหวยไปออกที่ฟันโก้มาสตัวโนครับผม ตัวนี้มีข่าวกับทั้งแมนยูแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนะ และนี่แหละคือตัวแทนของมัตติอุสคุนย่า จบฤดูกาลที่ 8 ก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับผม แต่ปีนี้เก็บได้แค่ 84 คะแนน ทีมที่ตกชั้นปีนี้เป็นลีดยูไนเต็ดคริสตัลพาเลซแล้วก็วูฟและแชมป์เอฟเอคัพปีนี้ครับเป็นเชฟฟิลด์เวนเดย์ส่วนยูไนเต็ดของเราไปตั้งแต่รอบ 3 ครับ เสมอกับนิวคาสเซิล2-2 ครับ ก่อนที่จะแพ้ด้วยการดวลจุดโทษ และคาราบาวครับแชมป์เป็นของแมนซิตี้ชนะเวสต์แฮม 1-0 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์เป็นของแมนซิตี้ครับ เสมอมิลาน 2-2 ก่อนที่จะชนะด้วยการดวลจุดโทษ แล้วเราไปรอบไหนอีกแล้วเนี่ย โอ้โห รอบ 16 แพ้เลเวอร์คูเซ่น 2-4 สกอร์รวม 4-5 โอ้โห ลูกเดียว ดาวซัลโวของลีกปีนี้เป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะ 36 ประตูจาก 38 เกม และอันดับ 2 เป็นมัตติอุสคุนย่าที่ 24 ประตู top assist ก็เป็นมัตติอุสคุนย่าครับผมที่ 8 แอสซิสต์จาก 38 เกม ไปฉลองแชมป์กันต่อ พรีเมียร์ลีกอีกแล้ว แห่ทุกปีครับผม 5-6 ปีติดแล้ว ตอนนี้มีแค่ถ้วยเดียวที่เรายังไม่สามารถคว้ามาได้คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยในประเทศทั้งคาราบาวครับ FA ครับคอมมูนิตี้ชิลหรือว่าพรีเมียร์ลีกเราเก็บมาได้หมดแล้ว ปีนี้งบประมาณก็ได้มาน้อยเหมือนเดิมครับ คือ 85 ล้าน กับเป้าหมายปีนี้ที่ผมจะเสริมแค่ตัวรับคือเซนเตอร์ฮาฟครับ ที่จะเข้ามาแทนมาไทเดลิกและนี่ครับคือ 3 นักเตะในตำแหน่งกองหลังที่ผมหามาได้สเวนเจนเซนในวัย 20 ปี overall 87 โอเล่โทมัสในวัย 20 ปี overall 85 วิลฟิดในวัย 24 ปี overall 89 ปีนี้เรามีคอมมูนิตี้ชิลกับเชฟฟิลด์เวนเดย์นะ แล้วจบที่ 1-2 ไม่ง่ายเหมือนกันนะ เวนเดย์ที่มันเป็นทีมเดอะแชมเปี้ยนชิพอะยังชนะมันแค่ลูกเดียว จบดีลเป็นที่เรียบร้อยครับผมลิซันโดมาร์ติเนสย้ายไปร่วมทัพแมนซิตี้ในราคา 57 ล้าน ดีลจบที่เจนเซ่นครับกับราคา 145 ล้าน และเจนเซ่นเข้ามายืนเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวกลางแทนเดลิกเลย จบฤดูกาลที่ 9 ปีนี้ก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ เก็บได้ 85 คะแนนจาก 38 เกมเหมือนเดิมโอ้โห ปีนี้แมนซีตกไปอยู่อันดับ 7 เก็บได้แค่ 59 คะแนนจาก 38 เกม ส่วนทีมที่ตกชั้นเป็นเวสต์บรอมอิปสวิชแล้วก็เซาท์แฮมป์ตัน แชมป์ FA ครับเป็นของบอร์นมัธครับผมชนะเบอร์ลี่ 2-0 ส่วนเราตกรอบ 4 ปีนี้แพ้แบ็กพูล 1-3 คาราบาวครับ แชมป์เป็นของยูไนเต็ดชนะแมนซิตี้2-1ครับผม เป็นดับเบิลแชมป์อีกแล้ว และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมปีนี้เราเข้าชิง และจะดวลกับเรอัลมาดริดทำไมผมคุ้นๆว่า ปีที่ชิงตอนนั้นเราก็แพ้เรอัลมาดริดหรือเปล่า และนี่คือ 11 ตัวจริงของเรอัลมาดริดครับผมกับระบบ 4-3-3 แบบ holding แล้ว 5 เกมล่าสุดเขาไม่แพ้ใครเลย แล้วเกมจบที่ 3-1 เข้าชิง 2 ปี เจอมาดริด2 ปี และเป็นรองแชมป์2 ปี แชมป์ยุโรปมันยากกว่าที่คิดว่ะ ดาวซัลโวของลีกปีนี้ก็ยังเป็นวิกเตอร์โอซิมเฮนนะที่ 27 ประตู ดาวซัลโวของทีมก็โอซิมเฮนนี่แหละที่ 47 ประตูจาก 62 เกม ส่วน top assist ของทีมเป็นไดอูนครับ 15 แอสซิสต์จาก 61 เกมแหมถ้วยดับเบิลแชมป์เหมือนกัน เอาจริงๆนะ ผมรู้สึกเซ็งมากเลย คือเราได้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้แชมป์ในประเทศบ่อยแล้วไง แต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันคือเป้าหมายเดียวตอนนี้ที่เรายังทำไม่ได้กับระยะเวลา 9 ฤดูกาลที่มันผ่านมาแล้วเนี่ย ปีนี้คือปีสุดท้ายแล้วครับผมกับเป้าหมายเดียวคือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้เรามีคอมมูกับบอร์นมัธคว้าแชมป์เอาฤกษ์เอาชัยหน่อยเว้ยกับ 11 ตัวจริงชุดนี้ ชุดที่จะเป็นแชมป์ยุโรปในซีซั่นที่ 10 เจิมอีกแล้ว และคอมมูจบที่ 1-2 ครับ เราได้ประตูจากแมนเดสและเอมเบโม ฤดูกาลสุดท้ายก็ยังเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ ถึงปีนี้จะเก็บได้แค่ 79 คะแนนก็ตาม ส่วนทีมตกชั้นปีนี้ บอร์นมัธ นิวคาสเซิลและวูฟกูตกใจตรงนิวคาสเซิลนี่แหละ FA ครับแชมป์เป็นของยูไนเต็ดครับผมชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน 0-3 ส่วนคาราบาวครับแชมป์เป็นของลิเวอร์พูลส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์เป็นของบียาริวชนะโมนาโก 0-1 และปีนี้เราตกรอบ quarter final แพ้ทีมรองแชมป์อย่างโมนาโก 1-2 ครับ สกอร์รวม 2-3 ดาวซัลโวของลีกปีนี้ก็ยังเป็นโอซิมเฮนนะที่ 31 ประตูจาก 38 เกม ดาวซัลโวของทีมก็เป็นโอซิมเฮนนี่แหละที่ 41 ประตูจาก 59 เกม กับอายุ 36 ปี ส่วน top assist ครับเป็นบีชอปและนักเตะที่ค่าตัวสูงที่สุดของทีมเราครับเป็นไดอุนในวัย 29 ปีครับ Market Value สูงถึง 191 ล้าน อ้าวใครอยู่ถึงตอนนี้ครับผม ผมขอคนละ1ไลค์แล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ1 subscribe ครับเพื่อพาช่องเรามุ่งสู่ 100,000 sub อย่างที่เราตั้งเป้าไว้ และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา และในครั้งหน้าเราจะไปคุมทีมอะไรเราติดตามกันได้ครับ
Oh no!